ว้าว นี่คืออะไรใครรู้บ้างครับ มันคืออะไรกันแน่ หลังจากที่เกษตรวันหยุดภานุเพาะเลี้ยงไข่ผำในบ่อซีเมนต์ เราก็ได้สิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง กำกำปั้นปั้นดู เป็นใหญ่ๆแบบนี้ เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าครับ ที่บ้านผมเขาเรียกว่าเทา เป็นพืชน้ำล้ำค่าอีกหนึ่งชนิดที่โปรตีนสูง วันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาเพาะเลี้ยงเทาในบ่อซีเมนต์กันนะครับ มาแล้วครับ หลังจากที่เกษตรวันหยุดภานุเพาะเลี้ยงขยายไข่ผำอยู่ในบ่อซีเมนต์นะครับ ตักผำออกไปแล้ว มาเจออีกสาหร่ายหนึ่งอย่างที่อยู่ใต้น้ำ เป็นพืชน้ำอันล้ำค่าอีกหนึ่งอย่าง ไม่แพ้ไข่ผำกันเลยทีเดียวนะครับ เขาก็เรียกว่าเทานั่นเองนะครับ ไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะครับ ถ้าตะไคร่น้ำเรากำกำแล้วก็จะละลายไปกับมือเรา แต่ว่านี่คือสาหร่ายพืชน้ำอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเทานะครับ อยู่ใต้น้ำเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชน้ำอันล้ำค่าอีกหนึ่งอย่าง เป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงไข่ผำนะครับ หลังจากเกษตรวันหยุดภานุตักไข่ผำส่งเพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเราไปแล้ว มาเจออยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นึกว่าเป็นตะไคร่น้ำไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่าเทานะครับ เทาก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เส้นเล็กๆแบบเส้นผม หรือว่าเหมือนเส้นไหมนะครับ เป็นเทา เทาก็เป็นสาหร่ายพืชน้ำจืดนะครับ เป็นพืชตระกูลสาหร่ายนะครับ เป็นสาหร่ายสีเขียวนะครับ อุดมไปด้วยโปรตีนนะครับ สารอาหารจากธรรมชาติอย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมสูงนะครับ มีเบต้าแคโรทีนนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กนะครับ เทาก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับ เมนูเด็ดๆของอีสานเราก็คือลาบเทานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ พันธุ์ของเทานะครับ ก็สามารถมาขอแบ่งปันได้ที่ไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ เทาก็ถือว่าเป็นพืชน้ำที่สะอาดมากนะครับ รับประทานได้ เกษตรวันหยุดภานุก็จะนำไปขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะทดลองเลี้ยงในกะละมังดูว่าจะขยายได้เหมือนผำหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชน้ำอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่น่าสนใจในการเพาะเลี้ยง สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ ราคาก็ยังไม่ธรรมดาเลยนะครับ สำหรับเทา สายพันธุ์เทาพันธุ์นี้ก็น่าจะเป็นเทา น้ำผึ้งนะครับ เทาสายน้ำผึ้งมาจากทางภาคเหนือนะครับ ต้นตำรับเขาจะอยู่ที่จังหวัดแพร่ และก็สามารถเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้นะครับ ต่อไปเกษตรวันหยุดภานุจะนำไปเพาะเลี้ยงในกะละมังให้ดูนะครับ เพื่อนๆรอติดตามชมใน EP หน้านะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงเทาแบบง่ายๆนะครับ นี่ขยายเต็มก้นบ่อแล้วนะครับ มองไปเห็นเขียวๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านบนเป็นเม็ดเล็กๆ ก็จะเป็นไข่ผำนะครับ ที่เกษตรวันหยุดภานุเพาะเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ ส่วนเทาที่แก่จัดจะลอยขึ้นมาด้านบนนะครับ เทาที่อ่อนก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ใช้มือไปสาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนการสาวไหมนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างมีแต่เทาทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพืชน้ำอันล้ำค่าอีกหนึ่งอย่าง เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เทาก็ยังมีประโยชน์ในด้านการเกษตรนะครับ สามารถเลี้ยงในนาข้าว ช่วยตรึงไนโตรเจนทำให้ข้าวเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าในเทาก็จะมีไนโตรเจนสูงนะครับทำให้ข้าวเราสวยงามนะครับ วิธีขั้นตอนในการเลี้ยงก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เลี้ยงง่ายๆสไตล์เกษตรวันหยุดภานุนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0895628926 เกษตรวันหยุดภานุนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เป็น ID Line แอดมีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ @579KUUIU นะครับ เกษตรวันหยุดภานุยินดีให้คำปรึกษาครบวงจรในการเลี้ยงไข่ผำหรือว่าเลี้ยงเทานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ